สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับลานนครประจำวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 ครับ วันนี้ลานนครได้มีโอกาสสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกับสตท.Nakhonsithammarat นะครับโดย การนำโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนหนึ่งนะครับซึ่ง ได้สร้างความดีนะครับในโครงการต่างๆมามากมายนะครับตั้งแต่ในอดีตก็เคยได้รับรางวัลชมเชยโรงเรียนรับรางวัลพระราชทาน เมื่อปี 2542 นะครับแล้วก็ ในปีที่ประเทศไทยมีปัญหาในเรื่องของภัยเศรษฐกิจนะครับก็ได้รับรางวัล โรงเรียนกู้ภัยเศรษฐกิจยอดเยี่ยมนะครับ ถัดมานะครับในปี 2 ปีนี้นะครับโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมก็ยังเดินหน้านะครับในเรื่องราวของการสร้างความดีนะครับด้วยการทำโครงการดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็น โครงการในเรื่องของ โครงการขอวสร้างโอกาสนั่นก็คือขุนทะเลวิทยาคมสร้างโอกาสให้กับเด็กเยาวชนที่มีปัญหาในการเรียนนะครับและก็อีกโครงการหนึ่งนะครับนั่นก็คือสถานศึกษาพอเพียงนะครับตามแนวของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อที่จะให้ทุกโรงนะครับได้ สร้างโรงเรียนเหล่านี้ให้มีคุณค่ามีมาตรฐานนะครับและวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางขุนทะเลวิทยาคมจะนำท่านผู้ชมนะครับไปพบกับการแข่งขันความดีด้วยมาร์ชิ่งระดับชาตินะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมี ผู้ฝึกซ้อมมีตัวแทนผู้แข่งขันแล้วก็ตัวแทนนักเรียนที่อยู่ในริ้วขบวนอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งมานั่งเป็นตัวแทนอยู่ในห้องส่งนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมนะครับมีท่านผอ.เลิศชายขอจิตเมธ มี นางสาวพิราพรเจริญยศทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกซ้อมนะครับแล้วก็มีเด็กหญิงปัทมาวดีสกุณานะครับเป็นตัวแทนผู้เข้าแข่งขัน ก็ขอต้อนรับและสวัสดีตัวแทนมาร์ชิ่งโรงเรียนขุนทะเลทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ หลายคนอาจจะงงนะครับเราแข่งความดีเนี่ยมันแข่งยากนะครับแต่ว่าขุนทะเลวิทยาคมนะครับทำอย่างไรนะครับถึงเห็นโครงการดีๆแล้วก็ในอีก 2-3 วันข้างหน้านี้เราจะไปแข่งขันระดับชาตินะครับ ที่ไหนอย่างไรแต่ว่าในส่วนของการสนับสนุนการส่งเสริมเนี่ย ก็ฟังท่านผู้อำนวยการดูว่าโครงการนี้จริงๆแล้วเป็นโครงการของ หน่วยงานใดแล้วก็โรงเรียนขุนทะเลเนี่ยมีความสนใจในการสร้างความดีผ่านการพัฒนาผู้เรียนอย่างไรครับท่านผอ.ครับ
ครับ ก็สวัสดีครับท่านคุณครูจรัญ อินทมุสิก ผู้ที่ ดำเนินรายการแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับในส่วนของการแข่งขันมัชชิ่งฟาร์มดีนะครับในส่วนตรงนี้นี่ เนื่องจากว่าโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมเนี่ยครับ เป็นโรงเรียนสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 12 เป็นโรงเรียนขนาดเล็กภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการจำเริญรัตนบุรีผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 12 นะครับ ท่าน มีนโยบายที่จะสนับสนุนให้เยาวชนภายในเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 12 นี่ครับ เป็นผู้ที่มีความรู้ คู่คุณธรรม ทางเรียนขุนทะเลวิทยาคม จึงได้นำ สิ่งดีๆของโครงการนี้ครับเข้ามาสู่โรงเรียนนะครับ
ครับในส่วนของการแข่งขันเนี่ย มีตั้งแต่ระดับเล็กระดับกลางหรือระดับใหญ่อย่างไรบ้างครับตรงนี้มีระดับประถมมีระดับมัธยมต้นปลายยังไงบ้างครับ
ครับก็การแข่งขันตรงนี้นะครับมีอยู่4ประเภท
ครับ
ประเภทที่1นั้นก็คือประเภทประถมศึกษา
ครับ
ประเภทที่2เป็นประเภทของโรงเรียนขยายโอกาส
ครับ
ซึ่งมันก็สังกัดอยู่ในสปป.นะครับคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ประเภทที่4ประเภทมัธยมศึกษาตอนต้น
ครับ
ประเภทที่3นะครับประเภทที่4ก็คือประเภทของการมัธยมศึกษาตอนปลาย
ที่สาม ครับ
นะครับมี4ประเภทครับผม
ในส่วนของขุนทะเลวิทยาคมนี่เราอยู่ในระดับไหนแล้วก็กว่าจะผ่าน เป็นตัวแทนนี่คือ การจะไปแข่งระดับชาติได้นี่มันต้องผ่านระดับจังหวัดระดับภาคเป็นยังไงครับตอนที่ผ่านขั้นตอนเป็นยังไงครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับนะที่เราได้ผู้นำ นักเรียนของเรียนขุนทะเลวิทยาคมของเรานะครับพี่ราพรเจริญยศนี่ซึ่งเป็นประธานนักเรียน
ครับ
มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมเรื่องของการให้เพื่อนนักเรียนได้กระทำความดีนะครับ
ครับ
ก็ผ่านการประกวดในระดับจังหวัด
ครับ
นะครับ
เราผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัดไป
ครับระดับจังหวัดนี่ผ่านการคัดเลือกไปแล้วแล้วก็ไปแข่งขันระดับภาคที่โรงเรียนตรังรังสฤษดิ์
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่จังหวัดตรัง ตรงนั้นเราได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ครับ
ที่ระดับภาคนะครับ
ครับทีนี้พอผ่านตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับภาคนี่กว่าจะไประดับชาติได้นี่เขาเอา
ในระดับ
โรงเรียนกี่โรงหรือว่าตัวแทนยังไงตรงนี้
ในระดับภาคนี่มันก็ พิราพรที่ไปแข่งขัน ให้ลูกได้เล่าตรงนี้นิดหนึ่งนะครับนะเชิญลูกเจ
ครับ
ค่ะสำหรับระดับภาคนะคะใน ระดับของมัธยมต้นนะคะจะมี อยู่ 3 โรงเรียนค่ะ
ครับ
ได้แก่โรงเรียนตรังรังสฤษดิ์ค่ะจังหวัดตรังแล้วก็โรงเรียนวังวิเศษจากจังหวัดตรังแล้วก็โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมจากจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะ
ครับก็แน่นอนระดับภาคนั้นมี3โรงแต่ว่าเราก็ได้รางวัลรองชนะเลิศนะครับ ในฐานะที่ พิราพรเจริญยศนี่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกซ้อมแต่ว่าก็มีทีมงานเยอะนะครับก็ ในขั้นตอนตั้งแต่ได้รับมอบหมายหรือว่าได้รับการส่งเสริมจากท่านผู้อำนวยการจากโรงเรียนแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมในการฝึกในการซ้อมในขั้นตอนยังไงบ้างครับพิราพรครับ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะหลังจากที่กลับมาจากอบรมมัชชิ่งความดีนะคะก็ได้มาคิดกระบวนการว่าเราจะทำยังไงให้น้องๆนักเรียนเนี่ยเริ่มจากทั้งโรงเรียนก่อนนะคะรู้จักกับกฎของมัชชิ่งความดี5ประการนะคะ
ครับ ครับ
เราก็เลยนำไปสู่การ
5ประการนี้ต้องคืออะไรบ้าง
5 ประการนี้ประการแรกนะคะคือความสะอาด
สะอาดครับ
2ระเบียบ
ระเบียบ
3สุภาพ
สุภาพ
4ตรงเวลา
ตรงเวลา
5สมาธิค่ะ
สมาธิครับ
ค่ะเราก็เลยนำเข้าสู่ พิธีกรรมหน้าเสาธงนะคะคือให้น้องๆเนี่ยรู้จักการท่อง5ข้อนี้นะคะแล้วก็นำไปสู่กิจกรรมโครงการต่างๆของโรงเรียนค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้คัดเลือกนะคะนักเรียนม.ต้นนะคะในการทำการแข่งขันมาร์ชิ่งความดีค่ะ
ครับทีนี้การแข่งขันมาร์ชชิ่งความดีหลายคนบอกว่า ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องต้องมีองค์ประกอบต้องมีการแต่งกายต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างถ้าเราจะส่งมาร์ชชิ่งความดีตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับภาคนี่ต้องมีเกณฑ์มีองค์ประกอบอะไรบ้างตรงนี้
ค่ะสำหรับองค์ประกอบของ Marching ความดีนะคะองค์ประกอบแรกเลยเนี่ยก็คือ เขากำหนดมานะคะว่าให้เราเลือกว่าจะแข่งในประเภทมัธยมต้นมัธยมปลายหรือระดับไหนนะคะเราก็เลือกเป็นมัธยมต้นแล้วก็เลือกจำนวน
ครับ
นักเรียนนะคะก็คือ45คนนะคะเป็นเกณฑ์บังคับว่าไม่เกิน45คนค่ะส่วนต่อไปเนี่ยก็คือความยาวของการแสดงนะคะก็คือ
ครับ ครับ
ไม่เกิน 5-7 นาทีค่ะ
ครับก็ตั้งแต่1รับสมัคร
ค่ะ
2คัดให้เหลือจำนวนคนที่ไม่เกินเกณฑ์
ค่ะ 45 คนค่ะ
45 คนแล้วก็
ค่ะ
ฝึกซ้อมตามระยะเวลาไม่เกิน7นาที
ใช่ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เรารับการรับสมัครมีการฝึกซ้อมผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัดไปแข่งขันระดับภาคในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าผู้ฝึกซ้อมทีมงานที่มาช่วย พวกเราไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักเรียนพี่ม.ปลายทีมงานนักเรียนน้องม.ต้น
ค่ะ
หรือว่าทีมงานที่ให้การสนับสนุนในการฝึกซ้อมเนี่ยเรามองตั้งแต่ว่าทีมที่เราไปฝึกซ้อมเนี่ยมีความพร้อมมีการเสียสละมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ครับ
ในส่วนนี้นะคะทีมงานของพวกเราเนี่ยมีความเสียสละมากเพราะว่าพวกเราเนี่ยยังอยู่ในช่วงของเวลาการเรียนแต่พวกเราเนี่ยจะต้องแบ่งเวลาทำกิจกรรมทั้งสองให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือถ้าทำกิจกรรมเนี่ยการเรียนก็จะไม่เสียนะคะแล้วก็ถ้า เรียนเนี่ยก็คือกิจกรรมต้องดีด้วยค่ะในส่วนนี้ก็คือเราต้องแบ่งเวลาให้ถูกค่ะ
ครับทีนี้ในส่วนสำคัญก็คือเรามีตัวแทนของผู้เข้าแข่งขันก็คือปัทมาวดีสกุณานะครับซึ่งแน่นอนในจำนวน 45 คน ปัทมาวดีนี้เป็น1ใน 45 ตั้งแต่การเตรียมตัวตั้งแต่รูปขบวนตั้งแต่ในเรื่องราวของการฝึกซ้อม ที่ผ่านมาตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับภาคและก็จะไปแข่งขันระดับชาติเนี่ยปัทมาวดีจะบอกกล่าวอะไรบ้างกับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้เด็กไทยนี้ได้ทำความดีและได้ปฏิบัติ ตาม คุณธรรมอะไรต่างๆ ทำให้เด็กไทยได้เป็นเด็กดีและใช้ 5 ข้อหลักในการดำเนินชีวิตได้ถูกต้องค่ะ
ครับในส่วนที่ เราไปแข่งขันระดับภาคบังเอิญว่า เรามีจุดบกพร่องเล็กน้อยที่จะต้องปรับจะต้องแต่งให้มีความเข้มข้นเนี่ย ในการแข่งขันที่เรามีจุดบกพร่องเนี่ย ปัทมาวดีในฐานะ1ใน 45เนี่ยเราทีมของเรามีอะไรบกพร่องบ้าง
คือเกี่ยวกับด้านเรื่องของความพร้อมและความแข็งแรงค่ะ
ความพร้อมความแข็งแรง
ค่ะ
บังเอิญว่าในห้องส่งเนี่ยมีตัวแทนซึ่งนำธงประจำโรงเรียนนะครับคือสีฟ้ากับสีชมพูเนี่ย
ค่ะ
มาด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ธงนี่เกี่ยวข้องกับ องค์ประกอบของ ขบวน marching band อย่างไรบ้างหนึ่งจะต้องมี45คนเวลา7นาทีไม่เกินแล้วก็ธงนี่เป็นส่วนสำคัญของการแปรรูปขบวนยังไงครับ
เป็นส่วนสำคัญมากค่ะเพราะ จะทำให้ ขบวนการเปลของมาร์ชชิ่งมีสีสันและช่วยบ่งบอกเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของธงสีประจำโรงเรียนค่ะ
ครับก็นั่นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับแต่ว่าในสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการประกวดมาร์ชชิ่งความดีระดับประเทศที่โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมเป็นตัวแทนในจังหวัด Nakhonsithammarat จริงๆแล้วในระดับมัธยมปลายเรายังมีโรงเรียนเมือง Nakhonsithammarat ซึ่งเป็นตัวแทนในระดับมัธยมปลาย ไปเข้าแข่งขันด้วยนะครับ จะเข้าแข่งขันที่ไหนตอนนี้เรามีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรากำลังจะเดินทางเราจะขอกำลังใจเราจะขอส่วนสนับสนุนเผื่อว่า ปัจจุบันในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดียนี่สามารถที่จะให้กำลังใจได้อีกสักครู่นะครับท่านจะให้กำลังใจอย่างไรแล้วก็ทีมงานมีความพร้อมแค่ไหนแล้วก็แข่งขันกันวันไหนอย่างไรเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ไม่อาจย้อนคืนเวลา ช่วยซับน้ำตาให้โลกเรา
สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ที่ Nakhonsithammarat
ครับมาชิ่งความดีกับโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมที่จะไปเป็นตัวแทนการแข่งขัน ระดับประเทศหรือระดับชาตินะครับในวันที่ 14 ที่จะถึงนะครับจะแข่งขันกันที่ไหนแต่ว่าก่อนที่เราจะไป ให้กำลังใจส่งแรงเชียร์หรือสนับสนุนนะครับในการสนับสนุนที่โรงเรียนก่อนนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการเลิศชายขอจิตเมธซึ่งแน่นอนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนการ ให้กำลังใจขั้นตอนการ ให้ในส่วนของสิ่งที่เป็นความประสงค์ของทีมงานเนี่ยแนวทางในการส่งเสริมให้ เยาวชนนักเรียนหรือลูกๆหลานๆเนี่ยได้รับการส่งเสริมเหล่านี้ในท่านผอ.มีแนวอย่างไรในเรื่องของการให้การส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของมัชชิ่งความดีครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณครูจรัญครับ ในส่วนของการให้การสนับสนุนให้นักเรียนได้ สร้างความดีนะครับตามเขาเรียกว่าความดีสากล5ประการนะครับคือด้านของความสะอาดความมีระเบียบแล้วก็ในส่วนของความสุภาพความตรงต่อเวลาและก็ที่สำคัญก็คือการมีสมาธิตรงนี้ครับเราจะต้องสร้างให้เป็นนิสัย นะครับนี่คือคุณธรรมที่จะนำไปสู่การดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพในสังคมในยุคปัจจุบันนะครับทางเรียนเขาได้มอบหมายภารกิจอันนี้ให้คุณครูนะครับซึ่งภายใต้การนำของคุณครูรัตนาไตรยวงศ์แล้วก็คุณครู มยุรี คุณครูปรีดาแล้วก็ คุณครู นภวรรณคงอินนะครับใน4ท่านที่ได้เข้ามาช่วยดูแลสนับสนุนให้กับนักเรียนในกลุ่มนี้นะครับซึ่งภายใต้การนำของท่านประธานนักเรียนนะครับท่าน นางสาวพิราพรเจริญยศนะครับ ในส่วนของที่สำคัญก็คือ การให้กำลังใจทั้งครูทั้งนักเรียนผู้ฝึกซ้อมครับเพราะต้องใช้เวลาเหน็ดเหนื่อยในการฝึกซ้อมมาก ทุกวันนะครับตอนเที่ยงกลางแดดร้อนจ้าเลยครับตรงนั้น เด็กก็จะต้องนัดมาซ้อมกันเพราะเราไม่อยากให้รบกวนเวลาเรียนนะครับก็ด้วยความมุ่งมั่นตรงนี้แล้วก่อนเลิกเรียนแล้วก่อนกลับบ้านนะครับก็จะต้องมาฝึกซ้อมกัน ก็ในส่วนที่พอจะสนับสนุนได้ก็เรื่องอุปกรณ์
ครับ ครับ
ในเรื่องของ ความดูแลการดูแลความเป็นอยู่ของนักเรียนนะครับตรงส่วนนี้ที่โรงเรียนให้การสนับสนุนอยู่นะครับ
ครับ หลังจากที่เราให้การสนับสนุนเนี่ยท่านผอ.มองว่าการพัฒนาของทั้งผู้ฝึกซ้อมผู้ฝึกสอนทั้งนักเรียนที่จะไปร่วมแข่งขันเนี่ยความภาคภูมิใจของโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างในฐานะที่เฝ้ามองอยู่เป็นยังไงบ้างว่ามีการพัฒนาผู้เรียนยังไงบ้างตรงนี้
ครับขอบคุณมากเลยครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยในส่วนตรงนี้ ในส่วนแรกนะครับโรงเรียนนี่ เป็นสถาบันที่ฝึกอบรมเยาวชน ให้มีความรู้ แล้วก็ให้เป็นคนดีมีคุณภาพในสังคม ซึ่งในกิจกรรมมัชชิ่งความดีตรงนี้นะครับก็ได้ฝึกเห็นได้ชัดในความดีสากล5ประการนะครับ ที่ชัดเจนก็คือในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวท่านคุณครูจรัญครับการแต่งเนื้อแต่งตัวของเด็กนี่จะมีระเบียบวินัยขึ้นดูแล้วมันสะอาดมีระเบียบและที่สำคัญคือยุคนี้เยาวชนเราไม่ค่อยตรงต่อเวลา
ครับ ครับ
เด็กกลุ่มนี้ตรงต่อเวลาพอถึงเวลาปุ๊บเขาจะลงทำการฝึกซ้อม ตรงนี้ถือว่าสำคัญ
เพราะเขามองถึงทีม
ครับ
ครับ
ความพร้อมเพรียงความสามัคคีตรงนี้ที่ได้มานะครับ
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับแต่ในส่วนที่ ฝึกซ้อมนะครับแน่นอนว่า ถ้าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกซ้อมเป็นสตาฟหรือหัวหน้าทีม ที่จะต้องคัดหัวคัดท้ายคัดตรงกลางนะครับมีตารางมีขั้นตอนมีเวลาตั้งแต่การสร้างความเข้าใจตั้งแต่การดูแลรูปขบวนตั้งแต่การวิจารณ์ พิราพร ได้มีขั้นตอนอย่างไรบ้างในเรื่องของการฝึกซ้อมมาร์ชชิ่งความดีครั้งนี้ครับ
ค่ะขั้นตอนในการฝึกซ้อมนะคะ อย่างแรกเลยคือเราดูว่าเวลาช่วงไหนที่น้องๆเขาสามารถแบ่งเวลาได้นะคะ
ครับ
นอกจากการเรียนแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงพักกลางวันนะคะ หลังจากที่น้องเขารับประทานอาหารเสร็จก็คือเราจะขอเวลาน้องในส่วนนี้สักนิดนึงนะคะ
ครับ
หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยน้องเขาคืออาจจะเอาเวลาเนี่ยไปใช้ทำกิจกรรมต่างๆเราก็คือขอความร่วมมือว่าขอเวลาตรงนี้นิดนึงนะคะ มาทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนแล้วก็
ขอเวลาสร้างความดีหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นช่วงตอนหลังเลิกเรียนนะคะ
ครับ
ก่อนกลับบ้านก็ขอเวลาน้องนะคะ ก่อนกลับบ้าน
ก็ถ้านับเวลานี่ประมาณสักชั่วโมงได้ไหมครับ
น่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันค่ะ
โอ้เยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่ต้องใช้เวลาเนี่ยในฐานะผู้ฝึกซ้อมเนี่ยต้องตั้งแต่การ เรียกระดมพลัง แล้วก็บอกขั้นตอน 1 2 3 4 แล้วก็วิจารณ์เนี่ยเราจะเริ่มต้นในตอนไหนครับ
ค่ะในการเริ่มต้นนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะมีการวางแปลนไว้แล้วนะคะคือวางแบบรูปแบบของการ
ครับ
แปลแถวไว้เรียบร้อยแล้วพอทีนี้เราก็จะมาบอกน้องค่ะว่าขั้นแรกคือเราจะใช้เป็น step นะคะ
ครับ
ค่ะในการสอนของหนูเนี่ยหนูจะใช้เป็น step ว่า step นี้หันซ้ายกี่ step หันขวากี่ step นะคะแล้วก็ให้น้องทำแล้วเราก็ค่อยวิจารณ์นะคะว่าตรงนี้น้องยังไม่พร้อมนะควรปรับนิดนึงจะใช้ในเวลานั้นมากกว่า
ครับแล้วก็ในฐานะที่เราฝึกซ้อมมาตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับภาคและจะไปแข่งขันระดับประเทศเนี่ยมองการพัฒนาการก่อนเราไม่เอาผลแพ้ชนะ
ค่ะ
เอาพัฒนาการว่าเราได้สร้างความดีในขบวนการมัชชิ่งอย่างไรตรงนี้
ก็สำหรับ อย่างแรกเลยนะคะคือภูมิใจมากนะคะว่านี่คือเป็นผลงานชิ้นที่ดีที่สุดตั้งแต่ทำกิจกรรมมาเพราะว่าการที่เราเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยแล้วเราสามารถทำกิจกรรมใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นความภูมิใจมากนะคะ
ครับ
ค่ะและสำหรับ การที่เราจะ นำไปใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือเราเนี่ยจะมีการ ใช้ 5 ข้อนี้ค่ะเป็นข้อสำคัญนะคะกฎของ Marching นะคะใช้เป็นข้อสำคัญ
ครับก็ถือว่าเรามีความภาคภูมิใจใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับในส่วนของ ผู้แสดงผู้เข้าแข่งขันหรือผู้ที่จะเข้าไปประกวดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเป็นตัวแทน แล้วก็ฝึกซ้อมแล้วก็ไปแข่งขันและครั้งนี้จะไปแข่งขันระดับชาติปัทมวดีจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านช่วยเป็นกำลังใจและช่วยโหวตให้โรงเรียนขุนทะเลวิทยาคมค่ะ
ครับ
ทาง SMS
ใน ครับแต่ในส่วนของที่เราฝึก
ค่ะ
เราฝึกรู้สึกว่าเบื่อไหมอึดอัดไหมหรือว่าบ่นอะไรในใจพี่ๆไหมหรือว่าในส่วนที่เราได้จริงๆ
ค่ะ
ถ้าหลังจากที่เราแข่งเป็นตัวแทนระดับจังหวัดเราเป็นตัวแทนระดับภาคและกำลังจะเป็นตัวแทนระดับจังหวัดหรือระดับภาคที่ไปแข่งขันเนี่ย เราได้อะไรในทีมบ้าง
ได้เห็นน้องๆร่วมมือกันได้เกิดความสามัคคีและเห็นน้องๆตั้งใจทำทุกอย่างมากค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับแต่ว่าสถานที่ที่เราจะไปครับท่านผอ.ครับเราจะแข่งขันนี่เป็นระดับภาคแสดงว่ามีทุกภาคที่จะมาแข่งขันเราจะไปแข่งขันกันที่ไหนอย่างไรวันเวลาและก็จะมีการบันทึกการแสดงและก็นำมาให้เราได้ชมทางบ้านกันตรงไหนอย่างไรบ้างตรงนี้ครับเราจะไปแข่งที่ไหนครับ
ครับ ครับก็ในการไปแข่งขันในระดับชาติครั้งนี้นะครับ เริ่มแข่งวันที่ 14 แล้วก็วันที่ 15 ใน 2 วันนะครับ ในการไปแข่งขันสถานที่ที่ใช้ครับก็คือแฟชั่น ไอแลนด์ที่กรุงเทพนะครับ เราก็จะเดินทางไปพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับไปพักค้างคืน1คืน และวันที่ 13 เราก็ซ้อมใหญ่กันนะครับวันที่ 14 เราก็จะ มีการมอบเกียรติบัตรในระดับภาค แล้วก็จะทำการเริ่มแข่งขันในวันที่ 14 ถ้าไม่เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นวันที่ 15 ซึ่งทั้งหมดในระดับ ชาติในประเภท มัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยครับจะมีทั้งหมด 8 ทีมในทั้งประเทศนะครับ 8 ทีมเราก็ 1 ใน 8 ก็ต้องทำการแข่งขันกัน ในส่วนของการแข่งขันตรงนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเติม
ครับ ครับ
นิดหนึ่งนะครับว่า มันเป็นเพียงในการแข่งขันผลระดับชาตินี่คะแนนที่จะนำมาตัดสินนั้นไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการไปใช้แสดงกิจกรรมมัชชิ่งความดีอย่างเดียวแต่มันมีกิจกรรมที่ลงลึกเบื้องหลังการถ่ายทำซึ่งเขาได้มีคณะกรรมการลงมาประเมินนะครับ
ครับ
ที่โรงเรียนทุกโรงที่ได้เข้าไปแข่งขันในระดับชาติเป็นการมา เก็บข้อมูลในเรื่องของกิจกรรมการส่งเสริมความดีสากล 5 ประการ ถึงที่โรงเรียนแล้วเขาจะเอาคะแนนส่วนนี้กับมัชชิ่งความดี ไปรวมเป็นคะแนนรวมแล้วจึงตัดสินว่าใครจะได้ชนะเลิศครับท่านคุณครูจรัญครับ
ครับก็ถือว่ามีขั้นตอนที่ มากมายพอประมาณแต่ในส่วนของ โครงการนี้หลายคนยังไม่เข้าใจท่านผู้ชมบอกว่ามัชชิ่งความดีมีด้วยหรือแข่งขันความดีบางคนว่าแข่งยากต้องแข่งด้วยวัดความรู้ชาวปัญญาแต่ว่าแข่งขันความดีทำยังไง ที่มามูลนิธิอะไรหรือว่าองค์กรหน่วยงานอะไรแล้วก็ ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าได้รับรางวัล ถ้าเกิดได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับจากหน่วยงานนี้ มีรางวัล ล่อตาล่อใจเท่าไหร่ครับ
ค่ะสำหรับ โครงการนี้นะคะเป็นของมูลนิธิครูของแผ่นดินนะคะค่ะสำหรับรางวัลนะคะเป็นรางวัลถ้วยพระราชทานนะคะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะ
สมเด็จพระเทพนะครับ
ค่ะสมเด็จพระเทพค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่
ค่ะเป็นรางวัลทรงเกียรติเลยค่ะ
ถ้ารางวัลเป็นเงิน
ค่ะ
ชิงรางวัลเท่าไหร่ตอนนี้
สำหรับจำนวนเงินนะคะ อันนี้หนูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หนูเลยไม่ทราบจำนวนจริงๆค่ะ
แสดงว่าแข่งขันความดีเขาไม่ต้องการตัวเงินครับแต่ว่ากำลังใจครับช่องทางที่เราจะขอกำลังใจตั้งแต่ในเรื่องราวของเราประชาสัมพันธ์ผ่าน FB หรือผ่าน IG ผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าผ่านทางด้านโลกของโซเชียลมีเดียผ่านโลกของอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ถ้าเราจะขอกำลังใจเนี่ยเราจะขอกำลังใจให้ส่งแรงเชียร์ไปที่ไหนอย่างไรครับสำหรับตัวแทนของจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
Nakhonsithammarat ในระดับมัธยมต้นครับ
ค่ะค่ะสำหรับช่องทางการส่งกำลังใจนะคะตอนนี้จะมี2ช่องทางนะคะช่องทางแรกก็คือการกดเข้าไปที่แฟนเพจ Marching ความดีนะคะแล้วก็เข้าไปกดไลค์ในรูปของโรงเรียนขุนทะเลนะคะค่ะแล้วช่องทางที่2ก็คือการส่งเป็น SMS นะคะดอกจัน481ดอกจัน4ดอกจัน302สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะอันนี้คือครั้งละ3บาทไม่จำกัดค่ะ
ครับ ครับ อีกครั้งนะผ่านช่องทางไหนนะครับ
ช่องทาง SMS นะคะเป็น
SMS ครับ
ดอกจัน481ดอกจัน4ดอกจัน302สี่เหลี่ยมค่ะ
ครับแล้วก็
แล้วกดโทรออกค่ะ
กดโทรออก
ค่ะ
ก็3 บาท
ค่ะครั้งละ3 บาท
ก็เป็นการ ส่งกำลังใจนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ผู้เข้าแข่งขันซ้อมพร้อมแค่ไหนครับหลังจากซ้อมมาเหน็ดเหนื่อยพอประมาณพร้อมแค่ไหนสู้ไม่สู้แล้วก็สู้แค่ไหนปัทมาวดีครับ
ก็จะทำเต็มที่ค่ะ ทำเต็มที่และก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ครับลูกขุนทะเลลูก Nakhonsithammarat คงจะ ทำให้เต็มที่นะครับในส่วนของ ท่านผู้อำนวยการนะครับอยากจะฝากอะไรให้ท่านผู้ชมได้ส่งแรงใจแรงเชียร์ฝากอะไร ไปยัง ขบวนการมาร์ชชิ่งความดีที่ได้ทำมาและก็จะไปประกวดกันในระดับชาติครั้งนี้ครับ
ครับ ก็ขอ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกภาคทุกส่วนนะครับก็ต้องขอความกรุณา ให้กำลังใจกับเด็กๆนักเรียนขุนทะเลวิทยาคมแล้วก็เป็นตัวแทนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ของจังหวัด Nakhonsithammarat เราและก็ของภาคใต้ด้วยนะครับที่จะเข้าไปแข่งขันความดีเพื่อเป็นการ ยืนยันนะครับยืนยันให้รู้ว่าการสร้างความดีนั้นนี่มีคุณค่าอย่างมหาศาลโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคม ทุ่มงบประมาณไป 130,000 กว่าบาทนะครับซึ่งถ้าดูเป็นตัวเลขแล้วนี่มันเยอะนะครับแต่ ขุนทะเลคิดว่าเงินจำนวนนี้เป็นการสร้างความดีให้เกิดขึ้นกับในตัวเยาวชนนี่คุ้มค่าครับเกินคุ้มด้วยซ้ำไปจึงไม่เสียดายในเงินส่วนนี้นะครับถึงแม้ว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเด็ก385 คนก็จริง แต่ถือว่าการลงทุนเพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีอยู่คู่กับสังคมไทยนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญครับดีกว่าสร้างวัตถุ ตรงนี้
ครับ
ผมจึง
ขอกำลังใจครับครับ
มีความยินดีครับและก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะครับช่วย กดไลค์ช่วยโหวตให้กับ เด็กๆขุนทะเลวิทยาคมนะครับหรือตัวแทนเยาวชนของจังหวัด Nakhonsithammarat ของภาคใต้เรานะครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของขุนทะเลวิทยาคมกับการแข่งขันความดีด้วยมาร์ชชิ่งระดับประเทศระดับชาตินะครับที่กำลังจะเริ่มต้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นวันแห่งความรักวันที่เราจะต้องแสดงความรักซึ่งกันและกันนะครับเราเป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับเด็กก็ถือว่าใจยิ่งใหญ่มากนะครับก็ถือว่าต้องขอแรงใจแรงสนับสนุนนะครับวันนี้ลานนครมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณทางสทท Nakhonsithammarat ขอขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็อย่างน้อยที่สุดนะครับทีมมาร์ชชิ่งความดีจากขุนทะเลวิทยาคมและก็ผู้ร่วมรายการทั้ง 3 คนต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถิ่นนี้เมืองดีศรีธรรมราชเมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำช่ำเย็น ธรรมชาติชื่นดาดเดินดินธาตุอุดม เป็นแหล่งเครื่องถมสามกษัตริย์ชื่อชาติเกรียงไกร